ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ในฮ่องกงนะครับเมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเดินทางเยือนฮ่องกงครั้งแรกในรอบ 5 ปีเพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีที่ฮ่องกงกลับคืนสู่อ้อมอกของจีนพิธีเฉลิมฉลองในปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ทหารกองเกียรติยศฮ่องกงเชิญธงฮ่องกงและธงชาติจีนขึ้นสู่ยอดเสา เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีที่อังกฤษส่งมอบฮ่องกงคืนสู่อ้อมอกของจีน ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด พิธีดังกล่าวจัดขึ้นที่บริเวณท่าเรือวิกตอเรียในจัตุรัสโกลเด้นโบฮีเนียในย่านหว่านใจของฮ่องกงเมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ โดยมีแครีแลมผู้บริหารสูงสุดเขตบริหารพิเศษฮ่องกงคนปัจจุบันและจอห์นลีว่าที่ผู้นำฮ่องกงคนต่อไปพร้อมด้วยภริยาและเจ้าหน้าที่อีกจำนวนมากเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วย
李家超谨此宣誓，
ขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เข้าร่วมในพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งผู้บริหารสูงสุด
本人就任中华人民共和国香港特别行政区
เขตบริหารพิเศษฮ่องกงของจอห์นลี
行政长官，定当
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ระดับสูงจำนวนมากที่เดินทางเข้าร่วมในงานนี้ครับ
拥护中华人民共和国香港特别行政区基本法。
การเดินทางเยือนฮ่องกงในครั้งนี้ถือเป็นการเดินทางออกมานอกจีนแผ่นดินใหญ่ครั้งแรกในรอบ 2 ปีของผู้นำจีนนับตั้งแต่เกิดโควิด -19 ระบาดเมื่อปี 2020 นะครับนอกจากนี้ยังถือเป็นการเดินทางเยือนฮ่องกงครั้งแรกในรอบ 5 ปีนับตั้งแต่ปี 2017 ด้วยมีช่วงหนึ่งผู้นำจีนระบุว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงของฮ่องกงได้เริ่มต้นขึ้นนับตั้งแต่ที่ฮ่องกงได้กลับคืนสู่จีนรวมทั้งไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนแปลงหลักการ1ประเทศ2ระบบควรจะใช้ต่อไปในระยะยาวเพื่อประโยชน์ของฮ่องกง
回归祖国后，香港同胞实现当家作主，实现港人治港、高度自治，香港真正的民主由此开启。
รองศาสตราจารย์สิทธิพลเครือรัตติการที่ปรึกษาสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองว่าสุนทรพจน์ของผู้นำจีนในวันนี้เป็นการส่งสัญญาณว่าแนวทางการปกครองตามหลักการ1ประเทศ2ระบบมีแนวโน้มจะดำเนินต่อไปในระยะยาวนะครับโดยฮ่องกงจะไม่ถูกผนวกเข้าเป็นมณฑลหรือเขตปกครองตนเองบนแผ่นดินใหญ่ของจีนหลังจากปี 2047 แต่รัฐบาลจีนจะยังคงเป็นผู้กำหนดขอบเขตในการใช้เสรีภาพทางการเมืองของชาวฮ่องกงต่อไป โดยปักกิ่งจะเป็นผู้กำหนดขอบเขตว่าสภาประชาชนแห่งชาติจีนมีอำนาจในการปัดตกกฎหมายที่ออกโดยสภานิติบัญญัติของฮ่องกง หรืออาจจะให้อำนาจแก่รัฐบาลปักกิ่งเข้ามาแทรกแซงกิจการในฮ่องกงได้ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติตามมาตรา 18 และยังเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่เปลี่ยนแปลง สุนทรพจน์ในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าปักกิ่งให้ความสำคัญกับหนึ่งประเทศหรือว่าเอกภาพโดยรวมมากกว่าจะคำนึงถึงข้อเรียกร้องทางการเมืองจากชาวฮ่องกงครับ ทางฝั่งของนักเคลื่อนไหวชาวฮ่องกงที่ลี้ภัยไปในต่างประเทศแสดงความสิ้นหวังต่ออนาคตของหนึ่งในศูนย์กลางทางการเงินแห่งนี้
I think in my mind that, and I think for many in Hong Kong, this is a city that is no longer recognizable. Even 5 years ago, you would expect that July 1st marks actually a day of protest.
แล้ว1ประเทศ2ระบบมีที่มาที่ไปอย่างไรต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่1กรกฎาคมปี 1997 นะครับวันนั้นอังกฤษได้ส่งมอบฮ่องกงคืนให้จีนภายใต้ข้อตกลงพิเศษว่าจีนจะปกครองฮ่องกงตามหลักการ1ประเทศ2ระบบโดยฮ่องกงจะมีอิสระในการปกครองตนเองและได้รับสิทธิ์บางอย่างต่างจากจีนแผ่นดินใหญ่เป็นเวลาอย่างน้อย 50 ปีตั้งแต่ปี 1997 ถึงปี 2047 คำถามก็คือฮ่องกงได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงแล้วหรือไม่ เพราะว่าที่ผ่านมาครึ่งทาง 25 ปี จีนกลับเพิ่มอำนาจการควบคุมเหนือฮ่องกงมากขึ้นเรื่อยๆ สะท้อนให้เห็นจากการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติเมื่อปี 2020 ครับ และการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ก็ทำให้บรรยากาศการเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีไร้เงาของกลุ่มนักเคลื่อนไหวที่มักจะออกมาชุมนุมเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ เนื่องจากการชุมนุมประท้วงเข้าข่ายการกระทำละเมิดกฎหมายฉบับนี้และคนที่ฝ่าฝืนก็อาจจะเผชิญบทลงโทษรุนแรงถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตได้ แม้ว่าอังกฤษและสหรัฐต่างโจมตีว่าจีนล้มเหลวในการทำตามคำมั่นที่เคยให้ไว้จากการใช้กฎหมายควบคุมประชาชนอย่างเข้มงวดแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาติตะวันตกก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงจุดยืนต่อหลักการ1ประเทศ2ระบบของผู้นำจีนได้ นอกจากกลไกในด้านกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วตัวผู้บังคับใช้กฎหมายเองก็ถือเป็นกุญแจสำคัญที่จะชี้ให้เห็นถึงอนาคตของฮ่องกงนะครับจอห์นลีถือเป็นผู้นำฮ่องกงคนแรกที่มาจากแวดวงตำรวจและผู้บังคับใช้กฎหมาย ผลงานที่โดดเด่นที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่รัฐบาลในกรุงปักกิ่งเชื่อใจมากที่สุดจนสามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของฮ่องกงได้ก็คือฝีมือการรับมือกับกลุ่มผู้ประท้วง
本人李家超谨此宣誓，本人就任中华。
นักวิเคราะห์การเมืองฮ่องกงจำนวนมากเห็นตรงกันว่าการใช้ไม้แข็งจัดการกลุ่มผู้ประท้วงของจอห์นลีตอนที่ฮ่องกงเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมืองครั้งใหญ่ๆทำให้เขากลายมาเป็นลูกรักของรัฐบาลจีนและกระโดดเข้ามาเติบโตในเส้นทางสายการบริหารจนได้เก้าอี้เบอร์ 2 ของฮ่องกงไปเมื่อปีที่แล้ว และผลงานนี้ก็ทำให้เขากลายมาเป็นหนึ่งใน 11 เจ้าหน้าที่จีนและฮ่องกงที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรเมื่อ 2 ปีที่แล้ว จากกรณีการใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติอย่างเข้มงวดจัดการการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยที่บางครั้งก็บานปลายกลายเป็นเหตุรุนแรงครับ